ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ ตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ผมได้เคยพาคุณผู้ชมมาสำรวจความคืบหน้าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมแห่งหนึ่ง ในบริเวณแยกหลักสี่ ซึ่งโครงการที่ว่านี้ก็คือทางเดินลอยฟ้าหรือว่า Skywalk เชื่อมต่อจากสถานีรถไฟฟ้าหลักสี่ไปจนถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่พัฒนาขึ้นจากความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หลังจากนั้นก็มีคุณผู้ชมเฝ้าติดตามถามไถ่กันมาเรื่อยๆ ว่า Skywalk แห่งนี้เนี่ยเปิดให้ใช้ได้แล้วหรือยัง เพราะดูเหมือนจะสร้างเสร็จมาพักหนึ่งแล้ว ถ้ายังไม่เปิดแล้วจะเปิดได้เมื่อไหร่ ซึ่งทางเราก็ได้แต่ตอบว่ายังไม่ได้เปิด และก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเปิดตอนไหน ก็เรียกว่าถามกันจนแทบจะลืมกันไปแล้วเลยว่ามีโครงการนี้อยู่จนกระทั่งในที่สุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้เอง ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขาก็ได้มีพิธีตัดริบบิ้นเปิดใช้งานทางเดินสกายวอล์คแห่งนี้อย่างเป็นทางการจนได้ ซึ่งคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะได้ทราบจากในข่าวกันไปบ้างแล้ว ดังนั้นในโอกาสนี้เนี่ยทาง BangkokOnSite ที่ได้ติดตามโครงการนี้มาตั้งแต่ต้น ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเดินสำรวจกันแบบเต็มๆ ว่าเจ้า Skywalk แห่งใหม่ล่าสุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพเส้นทางนี้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง มีประโยชน์แค่ไหน แล้วจะมีจุดเด่นที่น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ สำหรับแนวเส้นทางของ Skywalk ที่เราจะมาเดินชมกันในวันนี้ ก็มีจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับสะพานลอยเชื่อมสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีแดงกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ โดยจะยกสูงข้ามทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสะพานข้ามแยกหลักสี่ หลังจากนั้นลดระดับลงเป็นทางยกระดับขนานไปกับแนวทางรถไฟฟ้าสายสีแดง ผ่านหน้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งมีทางแยกขึ้นลง แล้วไปสิ้นสุดที่หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปลายทางออกด้านทิศใต้สุดของสถานีหลักสี่ฝั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งเป็นทางแยกที่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปสถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู และถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รวมทั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตามป้ายนี้เลยนะครับ โดยช่องข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่ Skywalk ชุดใหม่ที่เพิ่งเปิดให้ใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันแบบเต็มๆตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางกันเลยครับ พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับจุดเชื่อมต่อต่างระดับจุดแรกที่เราจะต้องขึ้นจากทางเดินลอยฟ้าชั้นปกติตรงนี้ไปสู่ความสูงอีกระดับหนึ่ง เพราะจะเป็นช่วงที่ยกข้ามทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสะพานรถยนต์ข้ามแยกหลักสี่ ซึ่งทางขึ้นก็จะมีทั้งลิฟต์บันไดเลื่อนและบันไดธรรมดา ซึ่งบันไดเลื่อนก็จะมีทั้งทางขึ้นและทางลงสวนกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงที่ยกระดับขึ้นสูงตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Skywalk ใหม่แห่งนี้เลยทีเดียว โดยสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป ว่าแนวเส้นทางของ Skywalk ข้างหน้าของเราจะมีทั้งทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู แล้วก็สะพานรถยนต์ข้ามแยกหลักสี่พาดขวางอยู่ ตัว Skywalk ก็เลยไม่สามารถต่อออกไปตรงๆที่ระดับความสูงตามปกติได้ จะสร้างมุดลอดใต้ก็ไม่ได้ เพราะข้างล่างก็ติดแนวถนนรถยนต์ระดับพื้นดิน ดังนั้นทางเดียวที่สามารถทำได้ก็คือต้องยกระดับข้ามไปที่ชั้นบนสุดเลยนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดที่สูงที่สุดของแนว Skywalk แห่งนี้กันแล้ว แต่ก่อนที่เราจะตรงไปข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราแวะดูวิวจากบนนี้กันนิดนึง ซึ่งจากมุมมองนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นความสลับซับซ้อนของสารพัดโครงการที่พาดผ่านบริเวณนี้เลยนะครับ ทั้งทางยกระดับดอนเมืองโทเวที่อยู่ข้างหน้าในระดับความสูงเดียวกันกับเรา ถัดลงมาข้างใต้ก็จะมี Skywalk เชื่อมไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีแดงทางด้านซ้าย ส่วนทางขวาก็จะเป็นคันทางวิ่งคู่ของรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพู และถัดไปทางขวาสุดก็คือสะพานรถยนต์ข้ามแยกหลักสี่ครับ จากตรงนี้เราก็เดินทางกันต่อ โดยช่วงทางเดินลอยฟ้าจุดที่สูงที่สุดที่พาดข้ามทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสะพานข้ามแยกหลักสี่ตรงนี้ ก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร มีโครงสร้างเป็นโครงเหล็กถักหรือว่าโครงทรัสท่อนยาวที่ไม่มีเสาค้ำช่วงที่พาดข้ามสะพานเลยด้วย ถ้าออกไปมองจากด้านนอกก็จะมีหน้าตาตามภาพนี้เลยครับ ทางเดินตรงช่วงนี้เนี่ยจริงๆก็คือวางตัวขนานไปกับทางรถไฟฟ้าสายสีแดงทางด้านขวามือเลยด้วยนะครับแต่เนื่องจากที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเขาก็มีการติดตั้งระแนงแบบทึบทำให้มองออกไปไม่เห็น โดยระแนงนี้ก็มีช่องเล็กๆแค่พอระบายอากาศได้ ซึ่งสาเหตุที่ทำเป็นแบบนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใครหรืออะไรจากบนนี้ตกลงไปที่สะพานและทางรถไฟฟ้าด้านล่างครับ และตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดช่วงที่พาดข้ามสะพานข้ามแยกหลักสี่ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะกลับลงไปสู่ระดับความสูงปกติกันแล้วนะครับโดยทางลงก็จะมีทั้งลิฟต์ บันไดธรรมดา แล้วก็บันไดเลื่อนขึ้นและลง เช่นเดียวกับตรงจุดเริ่มต้นที่เราเดินขึ้นมาครับ ตรงช่วงบันไดเลื่อนนี้ก็จะมีช่องให้พอมองออกไปเห็นด้านนอกได้นิดนึง ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าแนวทางเดินตรงนี้ก็คืออยู่ระดับเดียวกันกับทางรถไฟฟ้าสายสีแดง และทางรถไฟทางไกลยกระดับช่วงเข้าออกสถานีหลักสี่ตรงนี้เลยครับ เพื่อให้ได้บรรยากาศเหมือนคุณผู้ชมมาเดินชมเอง ผมก็จะปล่อยคลิปที่ความเร็วตามจริงเลยก็แล้วกัน ดังนั้นถ้าใครอยากชมให้เร็วขึ้น ก็สามารถไปปรับความเร็วที่ปุ่มตั้งค่าของ YouTube ได้ หรือจะกดข้ามไปชมเฉพาะช่วงที่คุณผู้ชมอยากชมเป็นพิเศษเลยก็ได้นะครับ และตอนนี้เราก็ลงมาที่ระดับความสูงปกติเท่ากับ Skywalk ทั่วไปกันแล้วครับจากตรงนี้แนวทางเดินก็จะเบี่ยงไปทางด้านขวาไปอยู่ใต้ทางรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปก็จะเห็นแนวสะพานข้ามแยกหลักสี่และทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูตามแนวถนนแจ้งวัฒนะที่เราเดินข้ามกันมาอยู่ข้างหลังครับ สำหรับความเป็นมาของโครงการ Skywalk แห่งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามความต้องการของทั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วก็ทางรฟท.ที่ต้องการจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการได้เดินทางง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะหลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตเปิดให้บริการเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ การมายังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือสายสีชมพู โดยลงที่สถานีหลักสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ประหยัดและสะดวกสบาย แต่จะติดก็เรื่องการเชื่อมต่อจากตัวสถานีไปถึงโรงพยาบาล เพราะจากภาพที่เรามาสำรวจกันเมื่อตอนก่อนที่ Skywalk จะเปิดใช้งานเนี่ย พอเราลงจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วต้องการจะเดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลหรือราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากมาก เนื่องจากต้องเดินข้ามถนนแจ้งวัฒนะที่มีรถวุ่นวายจอแจ ไม่มีสัญญาณไฟขอข้ามทาง แล้วสภาพทางเท้าระดับพื้นดินก็ขาดการดูแลและทรุดโทรมหนัก ทั้งแคบทั้งมีสิ่งกีดขวางเป็นเสาไฟเสาป้ายอะไรต่างๆ ปักขวางจนแทบเดินไม่ได้เลย รวมทั้งตลอดทางยังเป็นทางเดินกลางแจ้งที่แห้งแล้ง ไม่มีร่มไม้หรือหลังคาคลุม ถ้าฝนตกหรือแดดแรงๆก็ทำให้ไม่สะดวกในการเดินทาง ซึ่งขนาดคนทั่วไปยังว่าลำบากแล้ว คนป่วยหรือผู้พิการที่ใช้วีลแชร์นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ดังนั้นจากอุปสรรคทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดโครงการ Skywalk นี้ขึ้นมา คือแทนที่จะต้องไปเดินข้างล่าง ก็ขึ้นมาเดินข้างบนแบบสบายๆกันได้เลย โดยจุดขึ้นลงต่างๆ แต่ละจุดก็มีความเป็น Universal Design รองรับผู้ใช้งานทุกกลุ่มแบบครบถ้วน อย่างที่เราได้เห็นกันมาตั้งแต่ต้นรายการนั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูตรงช่วงที่มีแนวเสาทางรถไฟฟ้าขวางอยู่ตรงกลางทางเดินทุกๆต้น เขาก็มีการติดตั้งราวกั้นรอบเสาเอาไว้ด้วย ก็ถือว่ามีความใส่ใจในด้านความปลอดภัย แล้วก็เสริมความสวยงามในแนวเส้นทางไปในตัวเลยนะครับ โดยข้อมูลทางเทคนิคของ Skywalk แห่งนี้เนี่ย ก็เป็นทางเดินยกระดับที่มีระยะทางรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร มีความกว้างทางเดินประมาณ สี่ เมตร มีทางเบี่ยงเป็นจุดๆที่โป่งออกมาด้านซ้ายและขวาเป็นช่วงๆ เพื่อหลบเสารถไฟฟ้าแนวโครงสร้างของตัว Skywalk จะอยู่เหนือถนนกำแพงเพชร หก หรือว่าถนน Local Road ทั้งหมด ทำให้ไม่ต้องมีการเวนคืนที่ดินเพื่อก่อสร้าง โดยตัวโครงสร้างหลักจะเป็นโครงเหล็ก ติดตั้งอยู่บนเสาคอนกรีตรูปตัวทีที่สร้างขึ้นมาต่างหาก ไม่ได้แชร์โครงสร้างกับเสาเดิมของรถไฟฟ้าครับ และทางขวามือข้างหน้าของเราตรงนี้ก็เป็นทางแยกไปสู่ทางขึ้นลง บริเวณหน้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งที่ด้านบนก็มีป้ายบอกทางสองภาษาไทยอังกฤษติดตั้งไว้ชัดเจนครับโดยทางขึ้นลงที่จุดนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบตามมาตรฐานของ Skywalk แห่งนี้เลย คือมีทั้งลิฟต์ บันไดธรรมดา แล้วก็บันไดเลื่อนขึ้นและลง เชื่อมต่อกับทางเข้าออกประตู ห้า ด้านหน้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ แน่นอนว่าใครที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็ยังไม่ต้องลงที่ทางออกนี้ครับ ให้เดินตรงต่อไปบน Skywalk ได้เลย เพราะที่ปลายทางของ Skywalk นี้ก็จะเชื่อมตรงเข้าไปถึงโรงพยาบาลเลยนั่นเองนะครับ มองจากด้านบนนี้เราก็จะเห็นวิวสวยๆ กับตึกที่มีความโดดเด่นทันสมัยของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ส่วนกลุ่มอาคารสีขาวๆที่อยู่ถัดไปด้านหน้านู้น ก็คือตัวโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ตามแผนงานที่เขาได้ออกแบบไว้เนี่ย จริงๆแล้ว Skywalk แห่งนี้ก็ไม่ได้รองรับแค่คนเดินเท่านั้น แต่ยังสามารถรองรับรถกอล์ฟของทางโรงพยาบาล ที่จะคอยวิ่งรับส่งผู้ป่วยระหว่างต้นทางและปลายทางด้วย นั่นก็เลยทำให้ตัว Skywalk มีความกว้างมากกว่า Skywalk ทั่วๆไป อย่างช่วงที่แผ่กว้างออกด้านข้างเพื่อหลบเสารถไฟฟ้า คุณผู้ชมจะเห็นว่ากว้างพอให้รถกอล์ฟวิ่งผ่านได้สบายๆเลยนอกจากนั้นตัวโครงสร้างก็ยังมีความแข็งแรงมากกว่า Skywalk แห่งอื่นๆ เช่นการใช้เสาเป็นคอนกรีตแทนที่จะใช้เสาเหล็ก เพื่อให้สามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่านั่นเองครับ ในด้านงานก่อสร้าง Skywalk แห่งนี้ก็ดำเนินการพัฒนาขึ้นโดยรฟท.ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ ตามที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ ขอไปยังกระทรวงคมนาคมให้ช่วยจัดสร้างทางเดินเชื่อมตรงนี้ โดยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีการจัดหาผู้รับเหมาและเริ่มต้นก่อสร้าง ซึ่งบริษัทที่ได้รับเลือกให้ดำเนินการก่อสร้างก็คือกิจการร่วมค้า เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เอ วี พี ที่เป็นการร่วมกันระหว่างบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน กับบริษัท Advanced Prefab จำกัดโดยทางรฟท.เป็นผู้ลงทุนค่าก่อสร้างทั้งหมดที่วงเงินรวมประมาณ สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ และตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดสิ้นสุดของแนวเส้นทางโครงการ Skywalk แล้วนะครับ โดยที่ปลายทางตรงนี้ตัว Skywalk จะเบี่ยงข้ามถนนมาทางขวามือ แล้วเลี้ยวซ้ายตรงต่อไปอีกนิดนึง ซึ่งก็จะมีทางแยกตรงไปข้างหน้าเป็นทางเชื่อมเข้าสู่อาคารจอดรถด้านหลังศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกน ซึ่งเป็นหนึ่งในสองอาคารหลักของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ แต่ทางเข้าตรงนี้ขณะนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งานครับ จากทางแยกพอเลี้ยวมาทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกนิดนึงตรงนี้ เราก็จะมาถึงทางขึ้นลงหลักปลายทางสกายวอล์กที่อยู่บริเวณประตู สาม และประตู สี่ หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ทางขึ้นลงที่จุดนี้ก็จะประกอบด้วยบันไดธรรมดา พร้อมบันไดเลื่อนขึ้นลงเหมือนกับจุดอื่นๆ แต่ที่พิเศษคือจะมีลิฟต์ขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกรถกอล์ฟขึ้นลงได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าสร้างมาอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานกันอย่างเต็มที่เลยแหละนะครับ ที่ทางขึ้นลงฝั่งนี้เนี่ยวันที่เรามาถ่ายทำก็ยังมีแท่นดอกไม้ประดับที่ใช้ตัดริบบิ้นตอนพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนอยู่เลยครับ ที่ระดับพื้นดินทางด้านขวาก็จะมีช่องประตูเข้าออกที่เปิดตรงเข้าสู่พื้นที่ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตรงจุดจอดรถรับส่งด้านหน้าอาคารศูนย์ไซโคลตรอน ซึ่งจากตรงนี้ก็สามารถเดินเข้าสู่ภายในไปยังอาคารอื่นๆได้ตามต้องการนะครับ แน่นอนว่านอกจากทางเข้าไปในโรงพยาบาลแล้ว ทางฝั่งซ้ายมือก็ยังมีบันไดหลักที่เชื่อมต่อลงมาสู่ทางเท้าด้านหน้าภายนอกรั้วโรงพยาบาลด้วยครับ และทั้งหมดที่เราได้ชมกันมานี้ก็คือภาพบรรยากาศพร้อมข้อมูลของทางเดิน Skywalk เชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าหลักสี่กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แห่งนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆขอพูดถึงประเด็นนี้นิดนึง เนื่องจากช่วงที่ผ่านๆมาคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะมองว่านอกจากทางด่วนกับรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยทำไมรายการเราชอบพาไปรีวิวพวก Skywalk บ่อยจัง จนแทบจะกลายเป็นรายการ Skywalk on Site ไปซะแล้วอันนี้ก็คงต้องบอกว่ารายการ BangkokOnSite ของเราเนี่ยก็อยากจะเน้นติดตามในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง แล้วก็พวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในเมืองทั้งที่อยู่ระหว่างการพัฒนาแล้วก็ที่พัฒนาขึ้นมาแล้ว ซึ่งหนึ่งในการเดินทางที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คงจะเป็นการเดินเท้า และด้วยความที่กรุงเทพของเรามีโครงการพัฒนาทางเดินลอยฟ้าหรือว่า Skywalk เยอะมาก จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่ง Skywalk เหมือนที่หลายคนแซวกันอยู่บ่อยๆจริงๆนั่นแหละครับทำให้ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยทางเดิน Skywalk เลยกลายเป็นหนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีให้อัปเดตกันอยู่บ่อยๆ ทั้ง Skywalk เชื่อมสถานีรถไฟฟ้า เชื่อมห้างหรืออาคารสำนักงานต่างๆ ไปจนถึงเชื่อมสวนสาธารณะในแต่ละย่าน แต่เอาจริงๆ นอกจาก Skywalk ใหม่ๆ นับสิบ สิบที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ในกรุงเทพของเราก็มีการพัฒนาทางเท้าใหม่ๆ เยอะไม่แพ้กันเลยดังนั้นหลังจากนี้ไปผมก็อาจจะได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมไปเดินชมถนนหลายๆสายที่สวยงามน่าเดินมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมี Skywalk กันบ้างจะเป็นถนนสายไหนและบรรยากาศหลังทำทางเท้าใหม่จะเปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหนยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลยครับหรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเราก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ